แต่ก่อนนะคะทุกข์ก็รุ่นแหละ80-90อะค่ะเพราะว่าคือ ทุกข์กับการต้องกินยาทุกวันทุกข์กับ คือเวลาปวดขึ้นมาเนี่ยมันบอกไม่ได้เนาะว่ามันปวดมากขนาดไหนต้องฉีดยาต้องกินยาต้องกายภาพต้องนวดต้อง สารพัดวิธีอะค่ะ การที่เราปรับคลื่นให้ตัวเองได้แล้วก็ ดีขึ้นมาประมาณ70%โดยเฉพาะในเรื่องของ การปล่อยวางของความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในร่างกายหมายถึงว่า มันก็ยังคงมีอาการอยู่แต่ไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้ทุกข์กับอาการปวดที่เกิดขึ้นเลยเหมือนกับว่าอ๋อทุกข์แล้วก็ให้เขาทุกข์แล้วก็เหมือนกับมองดูเขาแล้วก็ส่งความรักให้เขาขอบคุณเขาแบบเนี้ยค่ะในทุกๆวัน
ค่ะ อาการปวดหลังเอากายอย่างเดียวยังไม่รวมใจนะคะ
ค่ะ
อาการทางกาย
ค่ะ
จาก100ที่ปวดมากๆตอนนี้เท่าไหร่คะ
น่าจะ40ค่ะ
แล้วใจที่เคยทุกข์มากๆเลยเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เหรอคะน่าจะประมาณสัก10 ถึง 15
อ๋อจาก
20 ก็คงไม่ถึง